สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมวยจิ๊บอีกแล้วนะคะ สวยไหมคะเมืองท่าสวยๆกับทะเลสี turquoise แบบนี้ มาค่ะ ภารกิจหมวยซ่าพาตะลุย จะพาทุกท่านมารู้จักเมืองในทริปล่องเรือสำราญเวนิสโครเอเชีย ทริปสัมมนาระดับผู้นำประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ของ แอมเวย์กันนะคะ จากสองครั้งก่อนนั้นเนี่ย จิ๊บพาทุกคนไปเยือน สอง เมือง สอง ประเทศ คือเมืองเวนิส ประเทศอิตาลี สู่เมืองดูบรอฟนิก ประเทศ Croatia ที่ทั้งสวยมีเสน่ห์ และเต็มไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วันนี้หมวยจิ๊บพร้อมแล้วค่ะ ที่จะแนะนำเมืองมรดกโลกลำดับที่สามของทริปนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักกัน <coughs> ท่านผู้สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สปลิทค่ะ เมืองสปลิทเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับไอศครีมบานาน่าสปลิทเลยนะคะ แต่สปลิทเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศ Croatia ค่ะ รองจากซาเกรบซึ่งเป็นเมืองหลวง ถ้าถามถึงความที่เป็นเมืองที่มีชายฝั่งติดทะเลแล้วล่ะก็ สปลิทนับว่าเป็นเมืองชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเลยล่ะค่ะ อย่างที่จิ๊บบอกไปแล้วว่าที่นี่ได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกด้วย นั่นแปลว่านอกจากธรรมชาติที่งดงามแล้วนั้น ยังมีบทบาททางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากๆ โดยเมืองสปลิทเนี่ยเคยถูกยกให้เป็นเมืองใหญ่ในสมัยจักรวรรดิโรมันตะวันออก หรือไบเซนไทน์ค่ะ ผ่านการบุกรุก ยึดครอง และปกครองจากหลายอาณาจักร จนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอดีตประเทศยูโกสลาเวียค่ะ ก่อนที่จะแยกออกมาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ Croatia ในปัจจุบันนะคะ โดยสถานที่ที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมเยือน อาจถือได้ว่าเป็นสุดยอดไฮไลท์เลยนะคะ นั่นก็คือพระราชวังไดโอคลีเชียน ซึ่งไดโอคลีเชียนเนี่ยก็คือจักรพรรดิโรมันที่ถือว่าเป็นจักรพรรดิพระองค์แรก ที่สละราชสมบัติและตำแหน่งจักรพรรดิด้วยความสมัครใจค่ะ ซึ่งพระราชวังนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่สี่ เพื่อที่ไดโอคลีเชียนจะได้มาใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่ค่ะ แต่เมื่อถ้าเราดูจากแปลน แผนผัง สถาปัตยกรรมของพระราชวัง จะพบว่ามันคล้ายกับป้อมปราการขนาดใหญ่มากกว่า เรียกได้ว่าลงจากหลังเสือยังต้องละหวาดระแวงศัตรูอยู่ตลอดนะคะ และในภายในนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่พระราชวังที่พักอาศัยของไดโอคลีเชียนนะคะ ยังมีทั้งป้อมปราการแน่นหนา หอคอยสูง โบสถ์แห่งเทพีวีนัส วิหารบูชาเทพจูปิเตอร์ โดยหลังจากที่ไดโอคลีเชียนสิ้นพระชนม์นั้น พระราชวังก็ได้ถูกลุกรานจนเสียหาย และถูกยึดครองจากเดิมที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบกรีกไบเซนไทน์ล้วนๆเนี่ย ก็มีการสร้างอาคารขึ้นมาใหม่ ทั้งในรูปแบบยุคกลางเรเนซองส์และบาโรก โดยปัจจุบันเนี่ยแม้พระราชวังจะสูญหายไปหลายส่วนแล้ว แต่พื้นที่ที่เหลือก็ได้รับบูรณะเป็นอย่างดีค่ะ แถมยังกินพื้นที่เมืองสปิตเนี่ยไปกว่าครึ่งหนึ่ง ในโซนเมืองเก่าของปัจจุบันนะคะ แต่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 เรื่องของไดโอคลีเชียนยังไม่จบเท่านี้นะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่นั้นเนี่ยสุดจะพิเศษในพิเศษในพิเศษอีกทีค่ะ เพราะว่าเมื่อไดโอคลีเชียนนั้นสิ้นพระชนม์ในปีคริสตศักราช สามร้อยสิบเอ็ด สุสานของเขาก็ถูกสร้างขึ้นในโซนพระราชวังนั่นเองค่ะ จน สามร้อย กว่าปีให้หลังมาเนี่ย เมื่อศาสนาคริสต์ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไปทั่วดินแดน วิหารเทพต่างๆก็ถูกเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นสถานที่ประกอบกิจทางศาสนาคริสต์ และสุสานของจักรพรรดิไดโอคลีเชียนก็ถูกดัดแปลงและก่อสร้างโบสถ์ ของคริสต์เนี่ยครอบลงไป โดยการดำเนินของบิชอปคนแรกของเมืองสปิต กลายมาเป็นวิหารแห่งนักบุญดอมนิอุส หรือบางทีเราก็เรียกว่ามหาวิหารแห่งสปริตค่ะ ที่มีจุดสังเกตที่โดดเด่นมากเลย ก็คือมีหอระฆังสูง ซึ่งได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสปริต และมหาวิหารนี้ก็ถือว่าเป็นโบสถ์คาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ยังไม่จบนะคะ ถ้าสังเกตให้ดีๆเนี่ย รอบๆมหาวิหารนี้จะเห็นรูปปั้นสิงโตหน้าคนที่คล้าย คล้าย คล้ายกับสฟิงซ์ของอียิปต์ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่คล้ายละค่ะ แต่ว่ามันใช่เลยแหละ นี่คือสฟิงซ์ค่ะ Make in Egypt แท้ๆเลย เรื่องของเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยจักรพรรดิไดโอคลีเชียนเนี่ยนะคะ แกเนี่ยเป็นติ่งอียิปต์ค่ะ ชอบอารยธรรมของอียิปต์มากมากกอไก่ล้านตัว และด้วยความที่แกรู้ว่าสฟิงซ์เนี่ยค่ะ มีหน้าที่พิทักษ์รักษาสถานที่ แกก็เลยปิ๊งไอเดีย แกอยากได้สฟิงซ์มาเฝ้าที่ของแกบ้างค่ะ ดังนั้นสฟิงซ์ที่ทำจากหินแกรนิตสีดำจำนวน สิบสอง ตัว จึงถูกขนใส่เรือมาประดับที่นี่ ทุกวันนี้ก็เหลือสฟิงซ์เพียง สาม ตัวเท่านั้น และแน่นอนในอนาคตสฟิงซ์ก็จะได้พบปะทักทายพวกเราเหล่าชาวเอ็มเวเช่นกันค่ะ เดินไปเดินมา เจอรูปปั้นที่ไหน ก็ต้องส่องไปทั้งหมด มีอีกที่หนึ่งค่ะ ที่เราจะต้องไปส่องแล้วก็ไปลูบลูบใช่ค่ะ ลูบลูบลูบที่รูปปั้นรูปนั้นนะคะ รูปปั้นนั้นก็คือ รูปปั้นของ Gregory of Nin บิชอปยุคกลางจาก Croatia ที่ตั้งตระหง่านสูง ยี่สิบ ฟุตอยู่ด้านนอกประตูทองของพระราชวัง เขาเป็นผู้เผยแผ่ศาสนาคริสต์จากละติน ให้เป็น Croatia ค่ะ จึงทำให้ผู้คนที่เนี่ยเข้าใจศาสนามากขึ้น เป็นผลให้ศาสนาคริสต์เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งในอาณาจักรนี้ เพราะความเชื่อที่นิยมว่าการถูนิ้วเท้าของอธิการนำมาซึ่งความโชคดี ตอนนี้นิ้วเท้าเรียบและเงางาม เขาว่ารูปนิ้วเท้าจะโชคดี ดูจากความมันวับวาวของเท้าแล้ว ก็คงทราบว่ามีคนโชคดีไปมากขนาดไหนแล้วนะคะ ปัจจุบันค่ะ พระราชวังไดโอคลีเชียน และโซนเมืองเก่านั้น ถูกดูแลรักษาเป็นอย่างดี เป็นแหล่งท่องเที่ยวและการค้าที่ได้รับความนิยมมาก โดยมีทั้งร้านกาแฟ ร้านอาหาร การค้าพิพิธภัณฑ์ เปิดอยู่ในอาคารเก่าแก่เหล่านี้ เรียกได้ว่าอดีตและปัจจุบันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน จนเป็นเสน่ห์ของเมืองไปเลยล่ะค่ะ อ่ะ ว่าและ หยิบกล้องขึ้นมา ถ่ายภาพสักหน่อย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับจุดหมายที่สี่ของทริปเรา อ้าปากร้องว้าว กันไม่หวัดไม่ไหวเลยใช่ไหมคะ อย่างที่จิ๊บว่านะคะ ว่าระดับแอมเวย์จัดทั้งที จะปกติธรรมดาสามัญได้ยังไง มันต้องพิเศษในพิเศษในพิเศษจริงๆ เมื่อคนพิเศษอย่างนักธุรกิจแอมเวย์อย่างทุกท่านไงคะ สำหรับวันนี้จิ๊บขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แต่เหมือนจะยังไม่ไป ขออีกนิดนะคะ ถ้ายังจำกันได้ ตอนที่หมวยจิ๊บพาทุกท่านไปดูบอฟนิกนั้น ทุกท่านคงจำได้ว่า เมืองเป็นเมือง location หลักของซีรีส์สุดอลังการงานสร้างอย่าง Game of Thrones แต่พอมาถึงสปริตก็เชื่อได้ว่ามีแฟนพันธุ์แท้หลายคนอาจจะแบบ ตะหงิดตะหงิด เอ๊ะ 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 มันก็คุ้นๆนะ และมันก็คล้ายๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สปลิทก็ถูกใช้เป็น location ถ่ายทำด้วยเหมือนกัน โดยในเรื่องเนี่ย สปลิทจะเป็นเมืองเก่า และพระราชวังไดโอคลีเชียน ถูกใช้เป็นฉากของเมืองมิริน ที่แม่มังกรอย่างดาเนเรส มาทำการปลดปล่อยทาสให้เป็นอิสระ รวมทั้งยังเป็นฉากหลังของการต่อสู้ด้วยทัพเรือและอีกหลายฉากอีกด้วย ไปแล้ว ไปจริงดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหมวยขอตัวไปถักเปียแบบแม่นางดาเนียเลสก่อนนะคะ แล้วไปต่อกันที่เมืองสุดท้ายที่เราจะไปกันใน Croatia แต่ยังไม่ท้ายสุดของทริปที่เราจะไปกันนะคะ แล้วเจอกัน บายค่ะ